กินน้ำกระท่อมมาแก้วหนึ่งเมื่อกี้ มึนเลย
ที่จะมากินกาแฟอีก
ยังว่าอยู่นี่แหละ
รู้ว่าจะมากินกาแฟแล้วกินน้ำกระท่อมมา
น้ำกระท่อมมันหวาน หวานหอมอร่อย
อืม
สดชื่น
อืม
เห็นวัยรุ่นก็จะต้มกินกันเหรอในทรงในซอยเห็นเปล่า ซอยบางกอกหนึ่งเนี่ยมันนั่งเตาถ่านต้มกันทุกวันทุกวันทุกวันนะ
อยู่ไหนแล้วบางกอกหนึ่ง
ซอยตรงข้ามโลตัสเล็กไง
โลตัสเล็กเราเนี่ยเหรอ
เออ ซื้อถ่านกันคนละสองห่อแล้วก็มาต้ม
ไอ้บากองตรงที่วินมอไซค์เหรอ
กัน อืมเด็กอยู่ข้างในซอยอ่ะมันต้มกินกันเข้าไปตรงไหนก็เจอ
ในซอยอ่ะ อ๋อแล้วก็ไปเรียนแบบวัยรุ่นมันบ้าง
ต้มน้ำแรกมันจะเหม็นขิวเหม็นขิวมากอ่ะ พอมันเดือดไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะหอมทีนี้ ขี่รถไปส่งคนตามซ่องตามซอยได้กลิ่นนี่หอมเลยอ่ะ
เหรอ
มันใส่น้ำตาลสดน้ำอ้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะหอม
กินบ้าง
แล้วใส่ยาแก้ไอเข้าไปสักขวดหนึ่ง
<laughs>
อุ้ยจะบอกให้นะ ดีดจะไม่รู้จะดีดยังไงอ่ะ
หายไอเลย
ฮะ
หายไอเลย
เออ กินแล้วก็ขับรถดีดทั้งคืน
<laughs> ใช่ใช่ไหมที่กลับตีสามตีสี่
อืม
เพราะดีไม่ไม่กลับบ้านเลย เหรอ
ใช่ ม่วงสุก
มันสุกไปเลยเราถึงไม่กิน เพราะเขาไม่ให้กินมะม่วงสุก
โคตรหวานเลย
เขาไม่ให้กินมะม่วงสุกแต่
กินกับข้าวเหนียวนะ
เขาไม่ให้กินมะม่วงสุกไปกินกับส้มตำ <laughs> แล้วไปกินส้มตำเฉย อยากกินส้มตำ ปีชาติจะกินทีส้มตำ อยากกินถึงกินถ้าไม่อยากไม่กินอยู่แล้วส้มตำ
ทำไมไม่กิน
ไม่ชอบกินแต่วันนี้อยากกินกินไปถุงนึงแล้วเนี่ย
บ้าของดีทำไมไม่ชอบ
ส้มตำไทย นานๆอยากกิน ส่วนมากแล้วไม่